ช่องวันสามสิบเอ็ด ยกละครเด็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสิร์ฟความสนุกทะลุจอ ยกทัพความปังสุดมันดุดันไม่เกรงใจใคร มาบุกหน้าจอต้อนรับปีกระต่ายทอง สำหรับโปรเจกต์ละครปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ทางช่องวันสามสิบเอ็ด เตรียมปักธงความสนุก พร้อมกุมรีโมทคนดูด้วยละครหลากหลายรสหลายอารมณ์ ที่คัดสรรนักแสดงคุณภาพ งานดีฝีมือพรีเมียม มาร่วมถ่ายทอดผลงานคุณภาพ ออกสู่สายตาผู้ชมทั้งประเทศทั้งละครช่วงเวลาหนึ่งทุ่มตรงและละครหลังข่าว สองทุ่มสามสิบ พร้อมยืนหยัดความเป็นผู้นำคอนเทนต์ด้านละครด้วยสโลแกนละครดีดูที่ช่องวันสามสิบเอ็ด มาเริ่มกันที่เรื่องแรกมณีพยาบาท ประเดิมด้วยละครรักข้ามภพข้ามชาติที่เต็มไปด้วยแรงแค้น มณีพยาบาทที่ได้พระเอก นิว ฐิติภูมิ มาประกบกับนางเอกบัวนลินทิพย์ ซึ่งมาร่วมงานกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นครั้งแรก ร่วมด้วยอีกหนึ่งนางเอกมากบทบาท เบนเลวิยานันท์ ที่กระโดดมารับบทผีสาวแสนอาฆาตกับการตามหาความจริงเกี่ยวกับแหวนมุกดา มณีแห่งความพยาบาทพร้อมกับการตามทวงคนรักจากชาติก่อน พระนคร สองพันสี่ร้อยสิบ ละครพีเรียดกับเรื่องวุ่นๆของแม่สื่อตัวจี๊ดที่มีภารกิจต้องจับคู่ให้นายโปลิสแห่งพระนคร ซึ่งได้พระเอกหนุ่มฝีมือเฉียบ ฌอนจินดาโชติมาปะทะฝีมือ กับนางเอกรุ่นใหม่มากประสบการณ์ ชาเลต วสิตา ในบทบาทแม่สื่อตัวแสบ วี ไอ พี รักซ่อนชู้ ละครดราม่าสุดเข้มข้นอีกหนึ่งเรื่อง ที่จับพระนางงานดีฝีมือขั้นเทพ ป้องณวัฒน์ และปุ๊กลุกฝนทิพย์ มารับบทสามีภรรยา ผู้มีปมในใจมากมาย เมื่อความรักถูกหักหลัง และความไว้ใจถูกทำลาย ชีวิตคู่ที่ต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวงจะลงเอยได้อย่างไร ติดตามชมได้ในละคร วี ไอ พี รักซ่อนชู้นะครับ รักร้ายละครที่กระแสปังเกินต้าน ทุกช่องทางโซเชียล ตั้งแต่ปล่อยภาพฟิตติ้งที่เผยภาพการรวมพลนักแสดงมีของมาประลองฝีมือกันสุดพลัง งานนี้ได้นางเอกใหม่ดาวิกา มาประกบคู่สองพระเอก เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ และมิวศุภศิษฏ์ กับบทบาทความดราม่าสุดเข้มข้น เมื่อหญิงสาวผู้มีความเพียบพร้อมแต่ชีวิตเธอต้องกลับไปเจอความรักที่เต็มไปด้วยความลับ พนมนาคา ละครฟอร์มยักษ์ ซี จี สุดตระการตา ที่จะพาทุกคนร่วมพิสูจน์ความลี้ลับ ไปกับตำนานพญานาค นำแสดงโดยนักแสดงคุณภาพ กรีนอัษฎาพร ประกบคู่พระเอก หนุ่มตรีพรภัทร มาร่วมไขปริศนาเกี่ยวกับคำสาปและชาติภพของพญานาคไปพร้อมกัน ดวงใจจอมกระบี่ อีกหนึ่งละครแฟนตาซีฟอร์มใหญ่จากนิยายดัง ที่ได้พระเอกสุดฮอต ไบร์ท นรภัทร และเหน่งศรัณย์ ประกบคู่สองนางเอกงานดีพรีเมียม เอสเธอร์ สุปรีลีลา และเพลงขวัญ ณัตยา เมื่อพระเอกสุดฮอตขวัญใจสาวๆจากนิยายเรื่องดัง ทะลุมิติจากโลกยุทธภพ มาอยู่ตรงหน้าเธอ งานนี้เธอต้องทำทุกทางเพื่อพาเขากลับไป ด้านละครหนึ่งทุ่มตรงทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ยังคงครองแชมป์ผู้นำคอนเทนต์อันดับหนึ่งมาตลอด เริ่มกันที่ละครที่พร้อมจะสร้างพลังบวกให้กับชีวิต เพื่อแม่แพ้บ่ได้ นำโดยพระเอกทอยปฐมพงษ์ ประกบคู่กับนางเอกดาวรุ่ง ผิงผิงนิชา กับเรื่องราวการสู้ชีวิตของสาวอีสานที่มีความใฝ่ฝัน และพร้อมจะสู้กับทุกอุปสรรค เพื่อทวงคืนที่ดินของครอบครัวกลับคืนมา การกลับมาของจักรวาลยูนิเวิร์ส ด้วยละครแนวแอคชั่นแฟนตาซี ข้าวเหนียวทองคำ กับเรื่องราวสุดอภินิหารของหนุ่มโรงงานสู้ชีวิตที่อยู่ๆได้กลายเป็นฮีโร่จอมพลัง เพราะได้พลังจากข้าวเหนียวทองคำ นำแสดงโดยพระเอกใหม่แกะกล่อง ทีมคุณากร ประกบคู่นางเอกวัยใส เซียงเซียงพรสวง ไลลาธิดายักษ์สอง ละครแนวแฟนตาซีที่เคยสร้างปรากฏการณ์สุดปัง พร้อมกลับมาสร้างความสนุกสุดป่วนอีกครั้ง ของฮีโร่พันธุ์จิ๋วแต่แจ๋ว จากจักรวาลวันยูนิเวิร์ส ที่จะกลับมาพร้อมภารกิจใหม่ไฉไลกว่าเดิม พร้อมด้วยนักแสดงชุดเดิม นำทีมโดยน้องอินเตอร์ ปิดท้ายกับเรื่องราวการสู้ชีวิตของผู้ใช้แรงงาน ที่ต้องต่อสู้กับการเอารัดเอาเปรียบในเมืองใหญ่ ดอกหญ้าป่าคอนกรีต นำแสดงโดยนักร้องขวัญใจคนใช้แรงงาน ไมค์ ภิรมย์พร ร่วมด้วยตูมตามยุทธนา และไข่มุกรุ่งรัตน์ เมื่อโชคชะตาพัดพาให้ดอกหญ้าในป่าเขาต้องเข้ามาเผชิญชีวิตแสนโหดร้ายในป่าคอนกรีต ท่ามกลางการดิ้นรน และผู้คนที่เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัว เขาและเธอจะเอาชีวิตรอดในสังคมนี้ได้อย่างไร ติดตามชมได้ในละคร ดอกหญ้าป่าคอนกรีต นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของละครที่ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ปล่อยออกมาเท่านั้น ยังมีหมัดเด็ด ชุดใหญ่ รับรองว่าปล่อยออกไปกระแทกใจแฟนละครเต็มคาราเบลอย่างแน่นอน ซึ่งคลิปนี้นะครับ เรามาแนะนำละครของช่องวัน สามสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใครรอดูเรื่องไหนก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาให้เราทราบด้วยนะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ